จะหยิบแค่ชิ้นสองชิ้นเราไม่ได้คิดจะเอาอะไรใช่ไหม
งานจบแล้วค่ะ
คือจะไปหยิบเอาคือเหลืออะไรก็หยิบเอ็มอยู่ด้านหลังอะเขาดันเอ็มไปถึงด้านหน้า บอกไม่ต้องดันค่ะเอ็มไม่ได้อยากได้อะไรเอ็มแค่ว่าเอาแค่ชิ้นเดียวพอเอาไข่ต้มลูกนึง
ขยับกันแล้วค่ะ
มันดันเอ็มอยู่ด้านในไปถึงที่ปลาเลย
กำลังเก็บกันอยู่
หยิบปลาค่ะ
ยกปลาเลยใช่ไหม
เก็บกันหมดแล้ว
เราหยิบไอ้ข้าราชการนั้นถามว่าพี่จะเอาไหม
เธอก็บอกเอา ก็เลยบอก
ไม่ทันได้พูดอะไรเลย
นี่นะคะ ตลาดวายแล้วจ้ะ
และมันชนเอ็มด้วยนะมันตั้งใจชนเลยอ่ะ
เอา
เพื่อที่จะเอาปลา
บางร้านก็
สรุปเธอเอามาไหม
ขายดี บางร้านก็
ไม่เอาค่ะ
ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็ขายได้อยู่ค่ะ
ไส้เอาถ้ามันแบบนั้นนะถ้ามันที่ไม่หันไส้พี่เอาเลย
คือไม่เคยบอกว่าไม่เอาค่ะไม่หันลง
ทุกคนขายได้อยู่ สนุกสนานมากวันนี้
พี่นุชนะด้วยตัวแบบนี้เลยพี่นุช
พี่นุชได้เผือกปลาหัว
สนุกสนานมาก นี่หอนาฬิกา
เนี่ยตัวอย่างนี้เลย เอาต้มมาลูกหนึ่ง
นี่หอ
ไข่
ก็ไม่
นาฬิกา
ต้มสองใบ
ไข่ต้ม
องุ่นเนี่ยเอามาแบ่งให้อาม่ากับแม่
หอนาฬิกามืดแล้ว
เดี๋ยวพอดีน้องเอ็มบอกพี่เอ็มอย่าลืมไข่ต้มมาเลยมาแบ่งคนละใบแค่นั้นเอง แล้วก็ขนมโคลูกใหญ่คนละลูก
ฉันได้กินขนมโคลูกใหญ่แล้ว
อ๋อ เราไม่ได้ตั้งใจจะไปเอาไงพี่นุชแค่ว่า
พี่นุชได้ขนมโคลูกเล็ก
แล้วไอ้แถวนั้นนะพูดเดี๋ยวมีความดีใจมาก
กระเด็นเลยฉัน
มันอะ
ไปแล้วอาทิตย์หน้าเจอกัน
โอเคค่ะ
จ้า
ขับรถดี
ขับรถดีๆนะพี่ขายดีไหมคะ
นี่ตรงนี้เองนี่
ขายดีไหมอ่ะ
ไม่เท่าไร
เนี่ยพี่
อืม
บางเจ้าก็ขายดี บางเจ้าก็ขายไม่ดีนะคะ
ใช่ไม่เท่าไร
ค่ะ
ที่ตรงนี้ฝรั่งเอง
อ๋อเราไปค่ายที่ไหนต่อค่ะทีนี้
อ๋อจ้ะ
ไม่ได้ไปสมัครจะไปบิ๊กซี เรื่องวิ่งค่ายต่างงานถึงงานนี่ผูเข้ายาเลยนั่นแหละ
อ๋อ เออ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 
งานผูเข้ายาก็ไม่เท่าไร
อ๋อ
ภูเขายากคนเยอะค่ะ
แม่ค้าเยอะ
แม่ค้าเยอะมาก
แต่เก่งนะทำคนเดียว
ปีไม่ยังดีปีไม่ยังค่ายดี
อืมเก่งอ่ะทำคนเดียวเก็บคนเดียวแต่เลย
อ๋อตรงนี้ รู้เรียนนี่จำเป็น
แม่ ฮะ
รู้อย่างเรียนคนไม่จำเป็น
กี่ปีไอ้กี่ปีอะคะ
ปีสองเลย
ปีเขารุ่นลูกชายเอ็มเลยนั้นลูกชายเอ็มก็ปีสอง
เรียนนี่ถึงมากรุงเทพไง
อ๋อ
เต็มแพงด้วย
อันนี้เรียนหัวหิน
เป็น จำเป็นนะแต่คนได้ทำงานแล้วล่ะ
อ๋อ
คนนี้มันรู้ล็อกมาไง
<laughs>
ถ้าไม่มีคนนี้ก็ไม่รู้ต้องมาจ้างเนาะ
สบายแล้วนี่นะเออ
ลูกลงนี่แหละ
ถูกลงนี่นะ
จะอยู่กับเราบาย
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะอ๋อ
ลูกหลงนี่แหละจะอยู่กับเราสบาย
คนสองคนแล้วหรือชายคนเดียว
เออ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 
ชายทำงานแล้ว เดี๋ยววันจันทร์ไปบิ๊กซีบิ๊กซีมันมีคนบ้างแต่ว่าทีริมนาที่เขาลงในเฟซนี่ลางเลยนะ
โอ้น่าเอ็นดูแล้ว
ไม่มีคนเลย เออลางเลย
อืมแม่ขาเนียนเลย
อืม
ไม่นางเพื่อมานี่ไหม
เมื่อไร นี่ไม่ใช่จะหวานแล้วค่ายท้องแล้วเลยค่ายที่ว่าค่ายไม่ได้เห็นดูคนเลยเลย
ใช่
ลงทุนนะ
ลงทุนเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ลงทุน นั่นผูเข้ายางงานบอลลูนนั้นคนโอ้โหคนยากเยอะแต่ไปค่ายกันไม่ใช่
ไม่ได้ไปเป็น
เป็นยังไม่ได้ไปค่ายหรอ
ไม่ไป
คนอย่างเยอะเลยโอ้โห
ขายดีไหมอ่ะ
คนวิ่งเท้าในเพ่
โอ้
ก้าวไปในซุ้มมัน
เออเออเออ
ไปกองอยู่ในนั้นบางเพแหละ
นี่เมื่อกี้เขาบอกกองอยู่ฝั่งนู้นเพเลย
ต้องนานๆว่าไล่มาก
เออเออ อยู่ฝั่งนู้นมาเลย
พอเดินไปโน่นเพนี้
มีอันนี้ มีของกินครับมีขนมจีนมีอะไรเยอะ
ได้อยู่ตรงนั้นหมดเลยหมาล่องหมาล่าอะไรโซนนั้นหมดเลย
ใช่
เออ
ตอนนี้แบบต้องแกง
คนนี้ก็คนมาแต่ว่าคนหมานะพอถึงวันนี้คนอย่าง
นะวันเรกนะ
โอ้อย่างเยอะเลย
นุชนั่งนุช
เอาละ
ตาลาย
แล้วตลาดริมน้ำมีกันนะนี่
มีเลยมีทุกวันศุกร์อะ
นี่ไม่มีคนล้างเลยไอ้เขาลงในเฟซนี่ไม่มีคนเลย
ทุกวันศุกร์อะ
เอ้าเราโหจัดหลายทีคนเนาะ
วันนั้นประจำอยู่แล้วไง
วันนี้น่าจะหยุดกันเมื่อผีนะ
ไม่
อันนี้ของบางลิ้นบางลิ้นก็ไม่มีอะไรเลยไงแต่ในเมืองมีถนนคนเดินพรุ่งนี้ก็มีถนนคนเดินอีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันเสาร์อีกค่ะคนเดินโอ้ยไม่ต้องไปได้กันแล้ว อยู่แต่ตรงนี้แล้วก็ได้คนเดิน เวียนอย่างที่ตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
แต่ว่า ถนนมันก็เราไม่ได้ไปเราไม่มีถือ
ร้านเพื่อนลูกกันทั้งนั้น
แต่ว่าตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้